สวัสดีค่ะสวนหน้าบ้าน CH กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องก้ามปูนะคะ เราต้องลุ้นด้วยเนาะว่า
กล้ามกุ้งค่ะ
เอ้ยก้ามกุ้งนะคะ แล้วน้องเขาต้องลุ้นว่า น้องเขาจะเหมือนแม่หรือเปล่า จะด่างแม่ด่าง แม่ของเขาด่างนะคะ นี่รากน้องโตแล้วน้องก็เลยต้องเปลี่ยนกระถางค่ะ
อือฮึ
ตอนแรกเราต้องแบบว่า แกะกระถางเก่าออกมาแล้วก็
มีแต่คนนิยมเลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะๆอย่าไปแกะตรงนั้นเลยค่ะ เอาตักดินใส่ค่ะ
ให้เราแกะประกอบเอานิดนึงเพราะว่ามันจะชี้ชี้ไม่ทั่วนะคะ
อืม
เพราะอันเก่ามันจะออกชื้นๆนิดนึง
อือฮึ เขานิยมเลี้ยงกันเนาะผู้ช่วย
ใช่ค่ะ
เป็นไม้ที่สวยงาม ไม่รู้เขาจะด่างเหมือนแม่เขาไหม
ใช่ค่ะ
เราต้องรอลุ้นใช่ไหมผู้ช่วย
ใช่ค่ะ เราต้องรอลุ้น
อ๋อ
เหมือนแม่เขาค่ะ
เอามาจากแม่ด่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปนาน เพราะว่า เราไปไหนมารู้ไหม เราไปอุดรไปหาญาติมาค่ะ แล้วก็ได้ข้าวมาเยอะเลย
อือฮึ ไปเที่ยวหลายที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วมีตอนนึงเราหลงป่าด้วย
<laughs>
เวลาใส่ดินต้องค่อยๆใส่ทั่วๆ แล้วก็จับน้องต้นไม้ไว้ด้วยจะได้ไม่ต้องเอียงนะคะ
อือฮึ
แล้วก็กดเบาๆไม่ให้มันแน่นมากเนาะ กดเบาๆให้มันแบบว่า
อือฮึ อืออือฮึ
ใส่ดินได้เยอะขึ้นนิดนึง
อือฮึ ผู้ช่วยก็หุบขาเข้าไปหน่อยสิ โอ้ <laughs> อ่ะ กำดินเข้าไปใส่เยอะๆเลยผู้ช่วย โอเค ไม่รู้เขาจะด่างหรือเปล่าเนาะ ต้องมาลุ้นกันค่ะ
นี่ค่ะ
ใส่เยอะๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใส่ให้แบบว่าเท่าต้นน้องเนาะ
อืม
แต่ไม่ต้องใส่จนเต็มกระถางนะคะ ว่าเดี๋ยวน้องจะหายใจไม่ออก
ใส่อีกก็ได้ค่ะ เราเลี้ยงมานานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
สี่ห้าเดือนแล้วมั้ง
มั้งค่ะ
อืม
เราไม่แน่ใจอะ
สี่ห้าเดือนแล้ว ประมาณ ประมาณ
แมวเราแค่สามสองเดือนเอง
อืม
สองเดือนกว่าๆต้นเอียงอะ
เออ ใส่ข้างนี้ด้วยค่ะผู้ช่วย
แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเกลี่ยก่อนเกลี่ยหน้าดินให้มันเท่ากัน
อือฮึ อืม
ก็ใส่ลงไปไม่ให้มันทับใบน้อง
อือฮึ
ค่ะ เนี่ย
โอเค
ค่อยๆทำใบน้องจะได้ไม่ต้องขาด
ใบถึงจะไม่ช้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องทนุถนอมเนาะ
ใช่เพราะน้องตัว
เพราะว่ากล้ามกุ้งนี้ก็หายากนะ แพงด้วย แต่เดี๋ยวนี้ราคาไม่ค่อยจะดีแล้วนะ
เพราะว่า
ราคาตกใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยฮิตกันแล้ว
อืม เขาก็ฮิตกันอยู่ ถ้า ถ้าน้องด่างนะ น้องจะมีราคาใช่ไหมผู้ช่วย
ใช่ค่ะ
อือฮึ
นี่ของเราบะด่างแล้วใบหนึ่งดูสิด่างทั้งใบเลย
ด่างแล้วเหรอ
นิดนึงค่ะ เห็นไหมมันเป็นสีขาว
อ๋อ อือฮึ
ไม่รู้ว่าใช่ใบน้องหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นกาบ กาบต้นเขานะ เอาใส่อีกค่ะผู้ช่วยอย่าไปจับหน้าสิคะ มือเปื้อนนะคะ อือฮึ โอเค
เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าจะด่างหรือเปล่า เราก็มาลุ้นกันค่ะ ถ้า ถ้าน้องด่างแล้วเรา เรามาลงคลิปให้ดูอีกนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมผู้ช่วย
ใช่ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง
อืม
ช่อง TikTok ให้หนูด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเขียนลงไปข้างล่างค่ะ
อือฮึ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากช่องด้วยค่ะผู้ช่วย
สวนหน้าบ้าน CH อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนตอนที่เราลงคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ